เลี้ยงเหมือนไก่เลยครับตอนนี้นกกวักอ๋อ เอาอาหารหวาน ให้มันกิน อ่ะ เห็นเราก็มานะครับนกกวักตัวนี้ เลี้ยงเหมือนไก่น้อยเลย ส่วนใหญ่จะอาหารให้ในกระชังเนาะ ข้างนอกก็เป็นปลาเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ปลาธรรมชาติด้วยล่ะ น้ำมันท่วมได้ที่นี่นะน้ำท่วมน้ำเข้าน้ำออกได้ โอ้แก่ไปละบวบนะ เห็นแวบๆฝนตกมาหลายวันโอ้หน่อไม้ออกโอ้เอาหน่อไม้ดีกว่ามันจะแก่แล้ว หน่อไม้จะแก่ดีก่อนด้วย มองหลายวันไม่เห็น ออกมาแล้วนะครับ โอ้โหใหญ่เลย ทวบ ตัดให้มันออกอีกตัดให้มันออกสอง เอาไม้ไปต้มก็ได้ครับ ไม่ได้ปลาก็ต้มหน่อก็แล้วกัน เนาะ ต้มปลานะครับวันนี้ ได้ปลามาอีกแล้วหนึ่งตัว นะก็เลยมาต้มซดน้ำร้อนๆดีกว่าเนาะ นะครับก็มีข่าตะไคร้หอมแดงพริกนะฮะรากผักชีด้วยนะครับ แล้วผมใส่ ขิงไว้ด้วยเนาะ หอมแดงนะ แล้วก็เกลือเมื่อกี้ผสมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเดือดแต่ ผมจะใส่ หน่อไม้ไปด้วยที่เราอันนี้ต้มไปรอบนึงแล้วนะ จนสุกแล้วล่ะต้มจนสุกแล้วครับ ผมใส่ไปเลย นี่ใส่ไป รอเดือดครับแล้วก็เดี๋ยว <coughs> รอเดือดแล้วก็เดี๋ยวใส่ปลาเดี๋ยวปรุงนะก็จะมีพวก อาจจะน้ำมะขามนะครับ ผงนัวก็ว่าไปน้ำปลาร้าเออ เดี๋ยวอร่อยรับรองล้ำขนาด ตอนนี้มันก็เดือดแล้วนะครับ เดือดเลยล่ะอืม นี่ผมไม่ใช้ปลาเลยนะ ตักฟองออกก่อนดีกว่า ใส่มะเขือเทศเข้านะครับ อืมใส่ไปเลย ปลานะครับไม่ต้องกดเออไม่ต้องคนนะเดี๋ยวคาว แล้วงานนี้นะครับ พี่น้องเก็บดอกแคมาให้นะ แล้วก็ผมก็เก็บดอกมะรุมที่หน้าบ้านด้วยงามๆนะมันเป็นแบบ มันจะ อยากกินผักด้วยครับมันอาจจะขมหน่อยนึงไม่เป็นไรเนาะ ลาบยังใส่ดีเลยเออเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่นะเดี๋ยวรอ มันเดือดสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็ได้ใส่พวกนี้ไปนะ รับรองไม่รู้ว่าท้องเสียเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับ เดือดละเดือดละ ใส่ไปเลยครับผักดอกแคเอา ใส่ดอกมะรุม ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ตอนที่มันเดือดครั้งแรกเนี่ยไม่ต้องคนเดี๋ยวปลา มันจะสุกก่อนผักสุกช้านะเออ เนี่ยเดี๋ยวให้สุกพร้อมปลาไปเลยนะครับ สูตรเนี้ยไม่รู้ มันจะเป็นยังไงนะ ลุ้นๆกันครับ ใส่น้ำมะขามเปียกไปหน่อยนะน้ำปลาร้าด้วยนะ แต่รสชาติเมื่อกี้ชิมแล้วสุดยอดล้ำขนาด ผักผักนี่ลงก็สุกเลยเนาะเดี๋ยวรอปลา ปลาลงไม่นานก็สุกนะชิมก่อน แซ่บอย่าบอกใครล้ำขนาดดู โอเคครับอันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ หาอยู่หากินนะอะไรมีก็ใส่ไปนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะ ที่ว่ามันอร่อยแน่นอนที่สุดในโลกนะล้ำขนาดเลยนะครับมา เดี๋ยวก็กินครับเดี๋ยวก็กินละนะครับแล้วเจอกันครับ ลืมอีกอันหนึ่ง นี่ ผักชีต้นหอมแล้วก็ อะไรอ่ะใบแมงลักนะ พริกลูกโดดนะครับ ใส่เออนะนี่คือจะสุกแล้วนะ ขบวนการนี่คือจะกินแล้วนะครับ อ่าแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ